คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมังกร หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2563 นะคะ รายละเอียดว่าแบ่งราศีอะไรยังไงอยู่ที่ description ข้างล่างนะจ๊ะ ถ้ายังไงแม่หมอรบกวนชาวราศีมังกรนะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เมษายนเป็นอย่างไรบ้างนะ คนโสดได้9คทาตัวตนของคุณนะคะ เหมือนไม่กล้าออกจาก ความโสดนี้เลยอะกลัวยังกล้ากลัวๆนะคะ แต่แนวโน้มว่าเหมือนตัวเองมีบาดแผลที่ค่อนข้าง จะเยอะนะคะจนมีความรู้สึกว่าฉันไม่กล้าที่จะก้าวออกไปนะคะ ตรงนี้เนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเองมังกรบางคนอาจจะเริ่ม เปิดตัวเปิดใจนะคะ พบปะผู้คนมากมากหน้าหลายตาอาจจะมาจากเรื่องการงานนะคะ หรือการเดินทางบ่อยๆนะคะ ก็มีสังคมประมาณหนึ่งเนาะมีการพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ได้เป็นคามานะคะ ตัวนี้ เหมือนคุณได้พบเจอใครบางคน หรือความรู้สึกอะไรบางอย่างที่คุณเฝ้ารอมานานนะคะนะบางทีคุณอาจจะไปเจอคนถูกใจก็ได้ คนที่คุณคิดว่าใช่นะคะ ในที่ผ่านมาแต่พลังงานน่าจะไม่พอนะ ส่งผลให้ตัวตนคุณเองยังคงรู้สึกกล้าๆกลัวๆในความสัมพันธ์นี้ และมีแนวโน้มว่าคุณจะไม่กล้าที่จะไปคบกับใครเลยนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ที่เผชิญหน้าอยู่ได้เป็น Queen of Swords นะ มีความรู้สึกว่าอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานการมากกว่านะคะ หรือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองมากกว่า ไปเป็นแนวแบบว่าลุยสายนั้น ไม่ค่อยจะสนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะ เพราะตรงนี้เองก็ เน้นเกี่ยวกับการงานเหมือนกันนะคะ แล้วทีนี้ งานน่าจะมีปัญหาเนาะ ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยอยากจะโฟกัสเท่าไหร่ ดังนั้นคนที่เข้ามาถ้าไม่ดีจริง ถ้าไม่ถูกใจ คุณจริงๆนะ อันนี้คือไม่ว่าเขาจะรวยเขาจะจนก็จะไม่เกี่ยวนะ หรือจะหน้าตายังไงก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าคุณรักคุณชอบได้อะคุณจะรักคุณจะชอบเขาหมดหัวใจนะ แต่ในสถานการณ์อย่างนี้เหมือนจะยังไม่เจอ นะคะ ก็เลย อาจจะยังไม่มีใครผ่านด่านของคุณเข้ามาได้ ทีนี้นะคะ คนภายนอกเนาะสังคมที่คุณติดต่ออยู่นะเขามองคุณว่ายังไงนะ ได้เป็นสามเหรียญนะคะ คุณมีสังคมของคุณนะคะ ที่พูดคุยติดต่อกันประมาณหนึ่ง ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์เงินเงินทองทองนะคะ หรือเป็นอะไรที่น่าฉากจริง ๆสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำงานหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็มันหมายถึง Facebook IG ได้ด้วยนะคะ ในตรงนี้เนาะเป็นเหมือนเพราะว่าทุกวันนี้ คล้ายๆเป็นหน้าร้านหน้าบ้านของเรา <laughs> ที่ประชาสัมพันธ์ที่พูดคุยเรื่องราวนะคะใน Facebook IG เองเนาะ ก็ยังเป็นอะไรที่ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังฉาบฉวย หรือการพูดคุยพบปะที่ยังฉาบฉวยอยู่นะคะนะ แต่ว่าชาวราศีมังกรเอง น่าจะมีแนวโน้มที่จะได้เจอคนมากขึ้นนะคะ ในเกี่ยวข้องกับงานการหรือธุรกิจนะคะ ตรงนี้เนาะ ทีนี้สถานการณ์ที่คุณจะได้เจอในอนาคตนะ คนโสดได้เป็น9ดาบนะคะ เครียดกุ้ม นะคะ บางคนยังรู้สึกผิดหวังกับคนที่เราแอบชอบนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ สิ่งที่คุณคิดหวังได้เป็น justice นะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก ต้องการความชัดเจน ต้องการได้คนที่ถูกที่ถูกทาง ถูกเวลาหมายความว่าเขาต้องเคลียร์ตัวเองพร้อม ไม่มีใครทั้งสิ้น แล้วกฎของคุณค่อนข้างที่จะเยอะ กฎมนเทียนบานของคุณก็ค่อนข้างที่จะเยอะ สเปคคุณก็ประมาณหนึ่งนะคะ แล้วช่วงนี้ก็เหมือน ตัวคุณเองอะเก็บเนื้อเก็บตัวซะมากกว่านะคะนะทำงานลุยงานซะมากกว่า มีกำแพงค่อนข้างที่จะสูงประมาณหนึ่งเนาะเพราะแม่หมอมองแล้วดูไพ่ถ้วยแทบคือไม่ขึ้นเลยอะนะ ก็จะมาเน้นเรื่องเงินเงินทองทองมากกว่านะคะนะ ปั่นเงินปั่นทองเต็มที่นะคะ ในสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้น นะเลือกเงินทองมากกว่า หรือไม่ก็คนโสดเองก็อาจจะพบเจอคนถูกใจในที่ทำงานได้นะคะ ในที่ทางที่คุณทำมาหากินนั่นแหละตรงนี้นะคะ เขาคนนั้นที่เข้ามาก็ต้องเป็นคนขยันพอๆกับคุณนะคะ ในการที่จะ หาเงินหาทองเหมือนกัน ถึงจะคว้าใจคุณได้เนาะ ไพ่ใบสรุปได้เป็นอะไรนะ ได้เป็นสี่คทา มีความสุข แล้วก็มั่นคงดีนะคะ ตรงนี้อาจจะหมายถึงที่ทางที่ทำงานบริษัทคุณ หรือการที่คุณได้พบเจอใครบางคน หรือทุกอย่างที่มันเป็นแบบเดิมแบบนี้แหละ คุณรู้สึกว่ามันมีความสุขแล้วนะคะ ในตัวสี่คทาเอง ยังมีความรู้สึกมั่นคง ในความโสดของคุณอยู่นะคะ รวมถึงคนที่ ยังแอบชอบกันอยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้รู้สึกแย่อะไรมากมายนะ เพราะว่า สุดท้าย มันแค่เหมือนกุ้มชั่วคราว เครียดชั่วคราว หรือผิดหวังชั่วคราว แต่คุณก็คุมเกมได้นะคะ เดินหน้าต่อไปเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูปีกย่อยดีกว่า คนโสดนะคะ check up สภาพจิตใจนิดหนึ่งเนาะว่าคุณพร้อมที่จะมีความรักหรือเปล่านะคะนะแม่หมอขอ3ใบ Judgment ในนี้พร้อมน่ะ พร้อมมากเลย ขอให้เข้ามา7ดาบ พร้อมบ้างไม่พร้อมบ้างนะคะ อ่ะ Judgment พร้อมนะคะ พร้อมอยากจะเจอคนที่ใช่นะ อยากจะเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจสักทีนะคะนะ อยากจะได้ร่วมเวรร่วมกรรม <laughs> ร่วมบุญกันนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็เจ็ดดาบมีแวบๆบ้างนะ มีแอบส่องแอบมองคนอื่นอยู่เหมือนกัน บางทีก็เนี่ยไปแอบชอบใครแต่ไม่ยอมบอกนะ บางทีเวลาคุยกับเพื่อนบอกว่าฉันไม่อยากมีแฟนหรอกนะ แต่จริงๆคุณแอบคิดนะ แล้วก็8ถ้วยนะคะ บางคนเอง มวลพลังงานของการแอบชอบใครบางคน มันมีค่อนข้างที่จะเยอะ มีความท้อแล้วก็มีความคิดว่ามันไกลเกินเอื้อม มันเป็นไปไม่ได้ มันห่างไกลขึ้นทุกทีทุกทีอะไรประมาณนี้เนาะที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ นะ แม่หมอก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะมีความรู้สึก มีความรักหรืออยากมีความรักอยู่ในใจลึกๆเหมือนกันทุกคนเนาะ อ่ะ แล้วทีนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูว่า ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีมังกรคนโสดเองเนาะ มีโอกาสที่จะได้พบเจอใครถูกใจไหมนะคะ ในเดือนเมษายนขอ3ใบค่ะ อุ้ย The Lover นะคะ The Moon นะ แล้วก็ได้เป็นอัศวินเหรียญนะคะThe Lover ก็มีโอกาสที่คุณจะได้พบเจอคนถูกใจนะคะ ได้พูดคุยพบปะนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วใบที่2เป็น The Moon นะคะ บางอย่างยังไม่ค่อยชัดเจนเนาะ คุณเครือ แล้วก็บางคนเองยังคงชอบวนอยู่ในคนเก่าๆ ยังแอบชอบอยู่ในบรรยากาศเหล่านั้นนะ ก็เลยแบบมีความรู้สึกเศร้าเสียใจอยู่ใน บ่อน้ำเดิมๆเนี่ยวนไปวนมานะคะ แล้วก็ อัศวินเหรียญนะคะ ช้าแต่ชัวร์เนาะ <laughs> นะคะ ช้าแต่ชัวร์ก็มีโอกาสที่จะได้เจอใครบางคนนะ เขาอาจจะแอบซุ่มมองคุณอยู่นะคะ ยังไม่ได้ที่จะกระโดดหรือจะเดินเข้ามาหานะ เขาแอบมองคุณอยู่ไกลๆนะคะนะ ในสถานการณ์ The Moon เองเนี่ยตัวนี้รวมถึงคุณด้วยเนาะ คุณจะได้เจอคนถูกใจไหมเนี่ย หมายความว่าตัวคุณก็อาจจะเล็งๆใครไว้อยู่เหมือนกันนะคะนะ แต่ในสถานการณ์ The Moon เนี่ยบางทีเราอาจจะยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำไปว่าคนที่เข้ามาจริงหรือปลอมหรือเท็จอะไรยังไงเนาะก็สร้างความปั่นป่วนในจิตใจคุณได้เหมือนกันนะคะ แต่ดูแล้วก็มีโอกาสเนาะดูว่า ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีมังกรคนโสดนะ จะมีคนที่เขามารักมาชอบคุณไหมนะคะ หรือมาแอบชอบก็ได้นะ มาถูกใจคุณนะคะ แม่หมอขอ3ใบ สำหรับเมษานะคะ 7 คทาแฮงแมน 8ถ้วยนะคะ มีคนพยายามที่จะทำตัวโดดเด่นนะ คนนี้เขาเข้ามาชอบคุณนะ หรือแม้ก็แอบชอบก็ได้ เขาพยายามที่ อยู่ในเกี่ยวกับเรื่องงานการคุณนะ หรือไม่ก็ที่เรียนก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้เนาะ เขาจะพยายามทำตัว เข้าใกล้คุณมากที่สุด เข้าหาคุณมากที่สุดนะ ตรงนี้ หรือไม่ก็เขาอาจจะพยายามที่จะพูดจาเสียงดัง เรียกร้องความสนใจคุณมากที่สุดนะ ก็ลองดูนะคะว่าเป็นใครนะ หรือไม่ก็เขาจะคอยๆแบบเหมือนทำมองคุณนะ แอบมองคุณตลอดเวลา แล้วก็ คุณลองหันหน้าไปเจอเขาอะนะคะ ใครที่หลบตากันไม่ทันนั่นแหละ คนนั้นแหละนะคะ แล้วก็ต่อมาก็แฮงแมน อันนี้ก็ยากเนาะที่จะมีคนมาถูกใจ นะคะ แล้วก็อีก อันนึงก็เป็น8ถ้วย คนห่างไกลนะ คนที่ไกลกันมากๆนะคะ บางทีเราอาจจะเจอเขาในโลกโซเชียลก็เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้เนาะ เขาก็คงได้แต่ดูได้แต่มองนะคะ นิดก่อนดีกว่าเนาะ โสดสนิทเลยที่ไม่มีใครในใจนะคะ เรามาดูว่า ในเดือนนี้นะคะ คุณจะได้คบกับใครไหมนะคะ มีโอกาสที่ชาวมังกรจะได้ออกจากความโสดไหม คนที่โสดสนิทไม่ได้มีใคร คุยด้วยอยู่เลยนะ มีโอกาสไหม นะคะ ขอ3ใบนะ The Emperor นะคะ 6เหรียญนะคะ Hangman Hangman นี้ตัดไป แห้วนะ Hangman นะคะ 6เหรียญก็จะเป็นการช่วยเหลือกันซะมากกว่านะคะ หรือความรักคือต้องยังได้ช่วยเหลือหรือไม่ก็ เรายังไม่ได้อะไรจากเขาเยอะสักเท่าไหร่เนาะ นะความสนใจที่จริงๆมันยังไม่มีนะคะ แล้วต่อมาได้ The Emperor นะคะ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็มีโอกาสที่ ชาวราศีมังกรจะเจอคนที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือไม่ก็คนที่อายุมากแตกต่างกันนะคะ หรือ คนที่เขามีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ ร่ำรวยมีฐานะเป็นข้าราชการอะไรก็ได้นะคะ ที่ระดับสูงกว่านะคะ ผู้ใหญ่ เน้นก็คือว่าอายุต่างกันเนาะ ตรงนี้กับชาวต่างชาตินะคะ ก็มีโอกาสนะ แต่ว่าทุกอย่างเขาจะเป็นคนเดินเกมนะคะ โอเคปะนะ ห้ามขัดใจแนวๆนั้นนะคะ ก็มีโอกาส สักใบหนึ่งแล้วกันส่วนอีกใบหนึ่งก็คือยังได้ช่วยเหลือกันยังไม่ได้ตอบโจทย์อะไรมากมายนะคะ นะ ก็ถ้าเป็นคนลักษณะอย่างนี้คุณอาจจะลงเอยกันได้ง่ายนะคะอาจจะก้าวออกจากความโสดได้ง่ายขึ้นเนาะ แต่ไพ่ถ้วยไม่มีเลยนะ ดังนั้นก็เปอร์เซ็นต์ก็อาจจะต่ำนิดหนึ่งนะคะ เรามาดู คนโสด อีกส่วนหนึ่งดีกว่านะคะคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะตอนนี้คุณมีความรู้สึก นึกคิดกับคนที่คุณแอบชอบอย่างไรบ้างนะ <laughs> Judgment นะคะ King of Cups The Hierophant นะคะ Judgment คุณเจอเขานะคุณรู้สึกถูกใจใช่เลยนะคนที่คุณแอบชอบแล้วใครบางคนเองก็รู้สึกเป็นทุกข์กับคนคนนี้นะคะนะ พยายามก้าวออกมาจากเขาหลายรอบแล้วแต่ก็ตัดกันไม่ขาดสักทีไม่รู้มีเวรมีกรรมอะไรกันนะ ได้แต่คิดว่าเราเป็นคู่กันในอดีตชาติหรือเปล่าหรือมีบุญกรรมสัมพันธ์อะไรทำให้เราได้มาเจอกันนะคะนะ ก็มีทั้งทุกข์มีทั้งสุขนั่นแหละในความรู้สึกนี้ที่เกิดขึ้นนะแล้วทีนี้นะคะ ในตัว Judgment เองน่ะหมายความว่าคุณอาจจะรอให้เขาทักทายหรือพูดคุยเปิดใจอะไรกับคุณมากขึ้น นะคะ Judgment King of Cups นะคะ ที่คุณรู้สึกกับเขาคุณรู้สึกว่าเขาดูดีนะอ่อนโยนนะคะแล้วก็ดู friendly นะ คุณกำลังหลงรักเขาแล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็เป็น The Hierophant นะคุณว่าเขาเป็นคนมีการศึกษาดีบางคนแบบชอบคนที่ แก่เรียนอะ เรียนเยอะ หรือไม่ก็การศึกษาที่อาจจะเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเภสัช หรือจะเป็นด็อกเตอร์อะไรก็ได้เนาะคนที่เรียนสูงๆนะคะ หรือเขาอาจจะสายธรรมะไปเลยนะคะวางตัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ ชอบบางทีไม่ค่อยชอบเข้าสังคมนะคะชอบแบบสนใจเรื่องงานการหรือ ที่นี้นะคะ ตอนนี้นะคะเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะแม่หมอขอ3ใบนะ Queen of Cups นะคะ9ถ้วยนะคะ10คทานะคะเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะตอนนี้ก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ดึงดูดพลังงานกันมากๆเลยนะคะนะ Queen of Cups ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ดูดีแล้วก็9ถ้วยนะมีใครบางคน ที่ friendly มากๆ พบปะผู้คนมากมาย แล้วก็ hot popular มาก มีแต่คนเข้าหาเยอะนะคะ ในสถานการณ์นี้เกิดความคิดหรือความรู้สึก เรื่องของคนเจ้าชู้ คน play game บางทีอาจจะคิดว่าเขามีแฟนแล้วหรือเปล่านะคะ หรือเขาอาจจะมีแฟนแล้วนะคะ ในสถานการณ์นี้ นะ แล้วทีนี้ได้เป็น10คทาความสัมพันธ์นี้ทำไมมันช่างยากเย็นเหลือเกินนะคะ บางคนแอบชอบมานานแล้ว ก้าวออกไม่ได้เลย แต่ก็ยังฝืน ยังพยายามที่จะชอบต่อไป ต่อให้ทางข้างหน้ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ได้ ก็ไม่รู้นะคะนะ แต่ก็ยังพยายามต่อไป ทีนี้เรามาดูว่า ความรู้สึกฝั่งนู้นดีกว่านะคะ ที่เขามีต่อคุณนะ เขารู้สึกกับคุณอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกนะคะได้เป็น The Temperance นะคะ มันยังไม่แน่นอนเนาะ ความรู้สึกนี้นะคะ เราก็ได้เป็น Eight of Swords นะ เขาชอบที่จะเอาชนะนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ อันนี้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนาะ บางทีเขาก็อยากจะเอาชนะคุณนะคะ ถกเถียงอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็บางทีก็ไม่ได้สนใจเรื่องความรู้สึกสักเท่าไหร่ เหมือนแกล้งอะคล้ายๆแบบนั้นเลยนะคะ ได้เป็น The Sun นะคะ เขาก็ ที่เขารู้สึกกับคุณนะ รู้สึกดี รู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่ง แล้วก็โดดเด่นนะคะ หรือคุณอาจจะดูเป็น คนที่อายุน้อยกว่าเขา ก็เป็นไปได้นะตรงนี้เนาะ พลังงานค่อนข้างที่จะเป็นบวกนะคะนะ แต่ตอนนี้เหมือนที่เขารู้สึกกับคุณมันยังไม่ได้แน่นอนอะไร มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ แล้วต่อมานะคะ แม่หมอจะถามว่าตอนนี้ฝั่งนู้นนะ เขามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างกับเขานะคะ 5ถ้วยนะคะ Knight of Swords 7ดาบนะ ฝั่งนู้นนะ คนที่คุณไปแอบชอบตอนนี้เขารู้สึกว่าเขา move on ไม่ได้ อาจจะมีเรื่องราวความอกหักเสียใจที่เกิดขึ้นกับเขาก็ได้นะคะนะ หรือว่าเขาเสียใจ อะไรบางอย่างอยู่นะคะ นะ ยังยึดติดอยู่ในเรื่องของความผิดหวังนะคะ เป็นได้ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน แล้วก็เรื่องความรักนะคะ ไม่รู้กับใครอะไรยังไงนะคะ อัศวินดาบเกิดขึ้นตอนนี้เขากำลังพยายามจัดการเรื่องปัญหานะ โดยเฉพาะเรื่องปัญหาการงานกับการเงินนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ช่วงนี้เขาก็จะอารมณ์แบบ อารมณ์เกรี้ยวกราดนิดนึงนะคะนะ ได้เป็น7ดาบนะ ช่วงนี้ เขาว่า น่าจะแอบคุยกับใคร ที่ไม่ใช่คนเดียวนะคะ อาจจะหรือไม่ก็อาจจะหมายความว่าเขาอะ พยายามที่จะแอบส่องใครบางคนอยู่นะคะนะทำตัวลึกลับนะ หรือเขา มีอะไรที่มันเป็นแบบไม่ค่อยโปร่งใสอยู่ในใจนะคะ ตรงนี้เนาะ7ดาบที่เกิดขึ้น มีการระมัดระวังตัวมากเป็นพิเศษ นะอ่ะ แล้วทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าระหว่างคุณกับเขานะคะนะ เรามาดูว่าระหว่างคุณกับเขานะคะ ในเดือนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง หนึ่งเหรียญนะคะ สี่คทานะคะ Temperance นะคะ ห้าคทาค่ะ King เหรียญค่ะ ห้าถ้วยค่ะ The Lover ค่ะ The Magician ค่ะ ขอสรุปหนึ่งใบค่ะ King of Swords ค่ะ โอเค ระหว่างคุณกับเขานะคะ เดือนนี้ คนที่คุณไปแอบชอบอยู่นะคะ ก็มีอะไรบางอย่างที่ ด้วยความที่ไลฟ์สไตล์อะไรบางอย่างของ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย อาจจะมีใครที่ดึงดูดค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ดูดีเนาะ แล้วเวลาเห็นมันก็เหมือนมีความสุข อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะนะ เราอยากจะอยู่ อยากจะมีอนาคตร่วมกันนะคะ ในใครบางคนค่อนข้างที่จะพลังงานที่จะเยอะนะ Temperance ความสัมพันธ์นี้มันยังเปลี่ยนแปลงไปอยู่นะคะ มันยังเอาแน่นอนไม่ได้ บางทีก็มีเรื่องขัดแย้ง ไม่ถูกใจกัน หรือไม่ก็มีเรื่องราวบางอย่างที่ใครบางคนอาจจะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหงุดหงิดเกิดขึ้น หรือความสัมพันธ์นี้มันยังขัดแย้ง มันยังเป็นไปไม่ได้ มันยังมีคนเยอะนะคะ King of Pentacle นะ บางทีอาจจะไปสนใจเรื่องเงินทองมากกว่านะคะ ให้ความ เขาเรียกว่าอะไรอะ มุ่งหน้าทำมาหากินมากกว่านะคะ ยังไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่ หรือบางคนเองอาจจะเป็น เหมือน ตัวใหญ่ที่ดึงดูดตัวน้อยนะคะ บางทีสิ่งที่ชอบอาจจะเหมือนกัน ตัวคุณเองอาจจะชอบคนที่ไลฟ์สไตล์ดูหรูดูแพงด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็มี ซึ่งค่อนข้างที่จะดึงดูดใจคุณประมาณหนึ่งเลย เป็นเหมือน type เดียวกันน่ะ ที่ทำให้คุณไปแอบชอบอะ แล้วต่อมาห้าถ้วย มีใครบางคนยังรู้สึก move on ไม่ได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวอะไรบางอย่างในชีวิตนะแล้วทีนี้ The Lover เกิดขึ้น แต่มันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่มาดึงให้ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขามันจูนเข้าหากันนะคะ แล้วใครบางคนก็ไม่รู้ที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์ ประมาณหนึ่งเลย แล้วก็ทำให้ใครหลายคนก็พยายามที่จะเข้ามา หาคนคนนั้นเช่นเดียวกันนะคะนะ The Magician ออกมาก็คือ ตอนนี้มันยัง ไม่แน่นอนอะไรมันยังเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา King of Swords บางทีในจังหวะเวลาของเดือนนี้นะคะ อาจจะไปให้ค่าหรือสนใจเกี่ยวกับเรื่องปัญหาในชีวิตมากกว่านะ การเงินการงานมากกว่าที่จะมาสนใจความรักนะคะ ในเรื่องราวของพวกคุณทั้งสองคนนะ โอเคนะชาวมังกร นี่ธาตุดินเหมือนกันนะคะ บางทีคนที่คุณชอบก็อาจจะเป็นธาตุคนธาตุดินเหมือนกันนะคะ ก็คือมังกรพฤษภแล้วก็กันนะคะ ก็ได้ด้วยเนาะธาตุดินกลุ่มธาตุดิน โอเค ขอคำแนะนำให้หน่อยนะ ขอคำแนะนำให้ชาวมังกรที่มีคนแอบชอบหน่อยนะคะ Romantic Feeling นะคะ You deserve love นะ Unrequited love โอเค ต้องให้แสดงความโรแมนติก แสดงอะไรหวานหวานหวานๆนะ โรแมนติกต่อคนที่คุณชอบนะ ให้เขาเห็นนะ แสดงความใส่ใจหรืออะไรบางอย่างที่มีต่อกันนะคะ นะ แล้วก็บอกว่าคุณควรค่าเหมาะสมนะคะ ที่จะมีความรักนะ ที่จะได้รับความรักด้วยนะคะ Unrequited love บางคนอาจจะไม่สมหวังในเรื่องราวความรักในครั้งนี้นะคะ แต่เขาก็บอกว่าไม่อยากให้เสื่อมศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องความรักนะ บางทีมันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่ดึงดูดกันไม่พอเท่านั้นเองในคนสองคนนะคะ ตรงนี้ ก็จะประมาณนี้เนาะอ่ะสำหรับลืมให้คนโสดที่ไม่มีใครเลยอะคนโสดที่ไม่มีใครอยู่ในใจเลยนะคะ ลืม ขอคำแนะนำให้คนโสดที่ไม่มีใครอยู่ในใจเลยหน่อยนะ ถ้ายังอยู่ฟังนะ Soulmate Separation นะคะ แล้วก็บอกว่า give relationship a chance อ่ะ soulmate แล้วก็ separate ก็มีแนวโน้มว่าคนบางคนสำหรับคนโสดที่จะเจอเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะนะ แล้วก็ separation สำหรับใครบางคนเองมันอาจจะต้องลาจากกันก่อนหรือตอนนี้มันยังห่างไกลกันอยู่ มันยังเป็นไปไม่ได้นะคะนะ ก็ต้องปล่อยไปก่อนอย่าเพิ่งไปเศร้าเสียใจอะไรมากแล้วเขาก็บอกว่าให้โอกาส เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางคนเองอาจจะมีคนเก่าๆที่จะกลับมานะคะ หรือบางคนเองปิดตาย ไม่อยากมีความรักแล้วนะคะนะเขาก็บอกว่าเปิดโอกาสเถอะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้อ่ะขอไพ่ของแม่หมอนัทให้มังกรหน่อยนะ ให้มังกรทุกคนเลยนะคะ ที่มาฟังไพ่แม่หมอนัทอยากจะบอกอะไรชาวราศีมังกรนะคะ การ์ดสิ ขอ6ใบนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสด บอกว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นนะคะ ฝากบอกคนโสดชาวมังกรนะ บอกว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น problem ปัญหาเนาะ เขา ก็ดีนะคะ เขาอาจเข้ามาเพื่อให้บทเรียนอะไรบางอย่างกับคุณเท่านั้นนะคะ มาอีกแล้ว <laughs> โคโรนาที่ว่าแย่ยังแพ้อาการโคม่าที่รักเธอนะคะ crying นะ คุณกำลังร้องไห้อยู่หรอ นะ โอเค ขอส่งกำลังใจให้กับชาวราศีมังกรคนโสดนะคะ strong และเดินหน้า แล้วก็ขอแสดงความยินดีสำหรับคนที่ โชคดีนะคะ จะได้ ออกจาก status โสดในคราวนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ